แล้วก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมาบ้าอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ผ่อนคลายสมองอีกหนึ่งเกมเลยเนาะก็คือจะเป็นเกมที่เขาจะมีการแข่งขันกันเนาะเราก็แค่เอาชนะเกมนั้นให้ได้เท่านั้นเองถ้าน้องๆจินตนาการไม่ออกใช่ไหมเราไปลุยกันเลยดีกว่าเริ่มใน10
9 8 7 6 5 4 3 2 1
ไปโลดเอาละรอบที่หนึ่งเนี่ยเราให้รวบรวมอะไรอะคำเชิงลบอ๋อที่มันตรงข้ามกับคำเชิงบวกนี่ก็คือเศร้า ร้องไห้ เจ็บปวดนี่ไงหน้าบึ้งแหวะ ประหลาด ประหลาดใจไม่ใช่หน้าบึ้ง ร้องไห้ นี่ไงไม่ ความเจ็บปวด ไอ้เพิ่งสังเกตว่าหัวฉันหายไปไหนเนี่ยอ๋อกลับคืนมาแล้วเฮ้ยแล้วเราเป็นผู้ชนะด้วยสำหรับแมปนี้ อันนี้ก็คือว่าอ๋อ หลีกเลี่ยงหนอนเนี่ยหนอนมันจะพุ่งชนเราเนี่ยไง ยังไงชนอ่ะสวัสดีฉันคือหนอนจะมาวิ่งตำพวกนายยังไงถ้าพวกนายหลบไม่ดีพวกนายก็จะเตะยุ่ยกันเข้าใจไหม เอ้ยกดเลขหนึ่งเลขหนึ่ง เฮ้ยทำไมฉันไม่ได้กับเพื่อน เอ้ยฉันทำไมไม่ได้กับเพื่อนอย่างงี้เราได้แค่11อันเลยเพื่อนได้14อันนะทุกคน รอบที่3ก็คือเขาวงกตนะก็คือว่าให้เราวิ่งผ่านเขาวงกตไปให้ได้แล้ว มันไปยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไง ไป ไอ้นี่มันทางตัน ทางตันแฮะ แล้วเราต้อง นี่ไง โอ้ยไม่ทันเลยอ่ะดูดิโอ้โหกลายเป็นผู้แพ้ แพ้อย่างยับเยินเลยอ่ะ หลงทางเสียเวลาหลงคันนาเสียคันเบ็ด อันนี้เขาบอกว่า โคลนคุมเฮ้ยนี่ไงโคลนฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายเป็นใครนายเป็นใครไอ้หนุ่ม นี่ไงตัวฉัน นี่ไงเฮ้ยนอนตรงนี้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งหนี ไอ้เจ้าหมี ฉันจำนายได้นี่ไงฉันเป็นผู้แพ้อีกแล้วฉันเก็บไม่ทันเพื่อนโอ้วัดโธเอ้ย รอบสุดท้ายแล้ว ผ่านเขาวงกตแล้วทำยังไง อ๋อวิ่งผ่านเขาวงกตงั้นเหรอ ไปที่ตรงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันคือตรงนี้มันคือตรงนี้ อุ้ยฉันช้าไปฉันช้าเกินไปแล้ว เฮ้ยฉันบวก3คะแนนแฮะอันเนี้ย นี่ไงมันมีคนที่เร็วรวดเร็วฟ้าฝั่งกว่าฉันเนี่ยเพื่อนคนนี้เล่นเก่งมากเลยอ่ะ นี่โอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ที่3นะทุกคนดูดินี่เห็นไหมนี่มันเกมตาแรกของเราเราก็ได้ที่3แล้วแบบว่าโคตร easy เลยนะทุกคนแบบว่าไม่ตั้งใจเล่นก็ได้ที่3อ่ะเอาแล้วฉันขอแก้ตัวตานี้นะฉันจะเป็นที่1ให้ได้เลยนะเอาละเลือกสถานที่ที่ถูกต้องกับตัวละครของคุณ เลือกอะไรอ๋อฉันคือโจรสลัดใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ฉันคือคาวบอยคาวบอยต้องอยู่ในเอ้ยนี่ไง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  คาวบอย ต้องอยู่ที่ม้านี่ไงฉันเป็นมัมมี่ต้องอยู่ในหลุมของมัมมี่เป็นนางพยาบาลก็ต้องอยู่ที่เตียงผู้ป่วยสิคะ และฉันเป็นลิงจ๋อก็ต้องอยู่กับต้นไม้นี่เห็นไหมอู้หูเปิดมาเกมแรกเราก็ชนะไปเลยเนี่ย8 แต้มเนี่ยไม่เหือร้องไห้แง่ๆไปซะพ่อหนุ่มน้อยพ่อหนุ่มที่ไหนล่ะเขาเป็นผู้หญิง อันนี้เขากระโดดข้ามลาวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบว่า easy easy มันโคตรจะ easy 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 เอ้ยเอ้ยไม่นะฉันกำลังจะกระโดดได้อยู่แล้วเชี่ยว เอ้ยฉันลนลานอีก5 วิอีก5 วิเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ ไม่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 มีผู้ชนะเลยโอ้ยมันศูนย์เท่ากันหมดเลยโอ้เมื่อกี้เกือบจะได้แล้วเราไปลนไง เราไปลนลานเองมันไม่มีใครกดดันเราแต่เรากดดันตัวเองนะเจ้าหมาบอกว่าใช่ฉันก็บอกว่าอย่างนั้นแหละ เตรียม อมยิ้ม1 2 3 4 5ตอบ5เลยตอบ5เฮ้ยเจ๋ง เราแบบว่าโคตรรวดเร็วฟ้าฝั่งจำนวนยาง1 2 3 3ยาง3ยาง ใช่ไหม เฮ้ยถูกเฉย จำนวนไข่1 2 3 4 5 6 6นี่6ไข่ ใช่ไหมใช่จริงๆด้วยเห็นไหม เย้ <laughs> แล้วในที่สุดฉันก็ชนะจนได้แล้วพักพวก <laughs> รอบที่4ทำตามฉันฉันทำยังไงอะ นี่ต้องนั่งลงอย่างนี้ อัพอีเห็นไหม อู้ไหม แล้วเอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงซ้าย นี่ไงเอียงซ้ายฉันจำได้เอียงซ้าย แบบ อัพนี่ไง อ่ะ มันมี2ท่าเหรอ อ๋อมันมี โอ้โห3ท่าเลยแฮะ ยืด โอ้ยนี่ไงเลือกแบบเดาๆไปเลยอ่ะ เดา เอาคนนี้ได้ อุ้ยอันนี้เราแบบแพ้แบบราบคาบเลยอ่ะเรามัวแต่ว่าเราแต่ควรจะโซเล่ไงเรา ไม่จำแฮะ รอบสุดท้ายแล้วรอบนี้เราต้องจับคู่ให้เหมือนกัน นี่ไงเหมือนกัน เหมือนเหมือน เหมือนเหมือนกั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 น อายตา มะพร้าวสตรอเบอรี่ นี่ หูหู นี่ไงไอ้หนุ่ม <laughs> ในที่สุดฉันก็เป็นผู้ชนะ the winner จนได้เลยเห็นไหมอู้ฉันนี่มันนี่ไง คนที่ชนะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละคือกลิ่นอายของผู้ชนะแหละสินะ เอาล่ะเกมนี้มันแถมนะป๊าป๊าจะแถมให้เกมนี้เพราะว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะเราก็จะมาแถมให้อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะดูความอัจฉริยะของตัวป๊าป๊าไว้เลยนะทุกคนนะ อันนี้ให้ห้ามให้หัวของฉันตกใส่นายอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงใครโดนหัวตกใส่ก็คงจะเตยุ่ยกันเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม หัวสีเหลือง นี่ใช่ไหมนี่คือเรียกว่าฝนหัวฝนหัว นั่นไงตกเป็นสายฝนแล้วก็มีแต่หัวนั่นเอง นี่ไง ฉันหลบได้ตั้ง10 อันเห็นไหมนี่ฉันคือตัวแทนของประเทศไทยเลยนะเพื่อนๆเอาละรอบที่สองข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฉันขอดูลายก่อนนะ ไปเลย เอ้า อ๋อให้เหยียบสีแดงโอ้ให้เหยียบสีแดงโอ้มันก็ เลยมันก็กระจอกเกินไปดูดิดูดิ ดูดิมันแบบว่าโอ้โห easy มัน easy เกินดูดิมาเลยเพื่อนมาเลยนี่ไงฉันคือผู้ชนะเดี๋ยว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 นี่ไงแบบท่ายกอะไรท่ายกท่ายก นี่ไงดีใจดีใจยกอะไรเนี่ย รอบที่สาม ดึงเตรียม T-Rex นี่ไง T-Rex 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 วัววัว นี่ไงวัว ดูแกะ นี่ไงแกะ ลามะคือตัวนี้ นี่ไงฉันชนะอีกแล้ว นี่ไงหุ้ยคะแนนเท่ากันกับเพื่อนเลยคือ12คะแนนเท่ากันเลย แต่ไม่หรอก ศึกลูกหิมะ ดึกดึกดึก ดึก เฮ้ยดึกที่ไหนเราเขาเรียกว่าโยน กลางคืนนี่ไง headshot headshot มาดิโดนเพื่อนเอา ใกล้ๆบ่เอ้ย ไผดึกใส่หัวคอย นี่ไงติดหัวนี่ไงติดหัวเอ้ยโดนหลอยหลังนี่พ่อใหญ่นี้ดึกหลอยหลังเรา นี่ไงแต่เราก็ชนะเห็นไหมโอ้21แต้ม โอ้โหนี่มันมาเกิดมาเพื่อชนะโดยแท้ทรูจริงๆอ่ะทุกคน รอบสุดท้ายแล้วยืนบนแผ่นกระเบื้อง โอ้อ๋อนี่ฉันอันนี้เป็นของฉันทั้งหมด เป็นของฉันทั้งหมด เป็น จึ๊บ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  ไปดิไปดิไปดิไม่ให้หรอกไม่ให้ฉันแถวนี้เป็นของฉันหมดเอามาเหยียบของฉันตีเหยียบของข่อยตีบ่ได้ดอก ไอ้ไม่แม็กซี่ชนะโอ้ยเรานึกว่ามันไปเหยียบของเพื่อนได้ไงเราก็เลยไปเหยียบของเพื่อนแต่ว่าเราก็ทวงบัลลังก์คืนมาจนได้นะเห็นไหมโอ้โหยังไงที่หนึ่งก็ยังที่หนึ่งอยู่วันยังค่ำนะเราไม่ต้องไปแบบอะไรเลยมากมายนะแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Silly Simon Says นะครับผมโอ้เป็นยังไงกันบ้างสนุกสนานกันเลยใช่ไหมเกมนี้ถ้าน้องๆคนไหนชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๊าป๊าด้วยนะครับผมหรืออยากเห็นป๊าป๊าทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะวันนี้ป๊าป๊าต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊าป๊านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ป๊าป๊าต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ